เจษฎาโอ้โฮค่ะวันนี้นะคะพี่เจจะพาไปดูอาชีพแปลกเขาบอกว่าเป็นฟาร์มเลี้ยงงูเห่าเผือก งูเหลือมเผือกเอาใจคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆเพื่อความสวยงามอ่ะ
ใครไม่ชอบงูคราวนี้อาจจะต้องปิดตานิดนึงถ่างๆดูหน่อย
อ่ะลองดูกันค่ะ
ก่อนไปลุยเบื้องหลังอาชีพเสี่ยงอันตรายเจษฎาโอ้โฮ ย้ำคุณผู้ชมโดยเฉพาะน้องๆหนูๆผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำด้วยนะครับว่านี่เป็นความสามารถส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ไหนไหน
ที่เรามาถ่ายทำเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานกับอาชีพแปลกๆของคนที่ชอบความท้าทายชอบความตื่นเต้นอย่างคุณตีและคุณมิ้นที่ฟาร์มเลี้ยงงูเห่าเผือกงูเหลือมเผือกอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี
ไปถึงไปถึงนี่แล้วไม่ไม่มันไม่มันไม่อันนี้เหมือนงูเห่าครับ คือเราไม่เราไม่ต้องกลัวเหมือนงูเห่าเลย อันนี้คืออันนี้คือแบบกลัวได้เลย
อุ่นเครื่องด้วยงูเหลือมเผือกขนาดย่อมๆลวดลายสีสันสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับในไทยเขามีไม่กี่ตัวราคาหลักแสนบาททีเดียว
โอ้แต่เขาก็น่ารักเนาะ น่ารักน่ารักน่ารัก
ทำใจได้แล้วเจอตัวนี้หน่อยนะครับขนลุกเลยโกลเด้นชายอายุสี่ปียาวกว่าสี่เมตรน้ำหนักกว่าสามสิบกิโลกรัมอุ้มเล่นทีนี่เหงื่อแตกเลยนะครับ
สนใจก็แวะมาได้นะครับเอาฝากช่องทางติดต่อหน่อยคุณมิ้น
อ่าช่องทางเพจ Facebook ค่ะสีสระบุรี
จ้ะ
Giant Snake ค่ะแล้ว
สีสระบุรีใจแอนสเน็กนะครับ
แล้วก็เพจ TikTok มินมีงู
อ่ามินมีงูนะฮะโอ้โหเจษฎาโอ้โหด้วยนะ เอ้ย
จากความชื่นชอบท้าทายกลายเป็นอาชีพทำเงินที่สร้างรายได้ไม่ธรรมดาทีมงานนี้มาได้จังหวะเหมาะเลยนะครับลูกงูเหลือมเผือกถึงกำหนดฟักออกมาจากไข่พอดีบางตัวแข็งแรงเจาะไข่ออกมาลืมตาดูโลกได้เองแต่ว่าบางตัวพี่ตีบอกว่าต้องช่วยกันตัดเปลือกไข่ด้านนอกออกให้แบบนี้ไม่งั้นอาจจะตายได้
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่ ยังไงต่อคุณผู้ชม
ครับก็กรีดตัวนี้ให้ขาดออกมาเลยครับ
ขาดเลยนะ
นะครับ ก็เหมือนเราได้ลุ้นลาย
ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะครับมือสั่นครั้งแรกที่ได้สวมบทหมอตำแยให้กับลูกงูเหลือมเผือก พอตัดเปลือกไข่ด้านนอกออกแล้วพี่ตีบอกว่าให้รีบเอามือควานหัวงูออกมาให้หายใจครั้งแรกเพิ่มโอกาสรอดชีวิต
ขึ้นมา อ้าวไม่ขึ้นมาลูก อ้าวไม่ขึ้นมาพี่อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ครับนั่นแหละครับหายใจได้แล้วครับ
หายใจได้แล้ว
ได้ละแต่เขาลงไปอีกไม่เป็นไร
อ๋อ
เขาหาทางออกได้ละ
ขอบคุณมาก ได้ช่วยเขาคุณผู้ชมออกมาลูกออกมา
สำหรับงูเหลือมแล้วก็งูหลามถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับต้องขออนุญาตเพาะพันธุ์แล้วก็ทำการฝังไมโครชิปให้กับลูกงูที่เกิดใหม่ด้วย ส่วนราคาลูกงูเหลือมขึ้นอยู่กับลวดลายลายแปลกลายพิเศษหายากเริ่มต้นตัวละ ห้าพัน จนถึงหลักหมื่นบาท ส่วนตัวเล็กๆนี่ลูกงูเห่าเผือกนะครับราคาแพงกว่าแถมพิษสงก็ร้ายกาจกว่าเยอะ แต่ว่าทำไมถึงได้รับความนิยมไว้ตามกันต่อ
ครับไม่ธรรมดาครับ
ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
ประกิตปั้นจัดถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
เอ๊เป็นไง
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบอยู่ดี แต่ถ้าเกิดคนชอบ เขาก็คงอยากไปจับจับเนาะ
เอาเขาจะมีกลุ่มที่เขานิยมเลี้ยงนะคะสัตว์พวกนี้แต่ว่าอันนี้ย้ำเตือนเด็กๆน้องๆหนูๆเห็นอุ้ยพี่เขาเอามาคล้องคอมันดูง่ายอันนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะคะน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะคะอันตรายค่ะ
เออๆอา อาๆๆๆ เออ ไม่ไม่ใช่ทุกงูจะน่ารักนะลูกอย่าเผลอๆไปเจองูตามบ้านเอามาห้อยคอนี่อันตรายเลยนะ
ค่ะ อืมไม่ได้นะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ